ช่วงเวลาสองปีในการบริหารประเทศของคณะรัฐบาล มีการเปลี่ยนแปลงนานับประการขึ้นในประเทศไทยอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในการบริหารราชการแผ่นดิน การทำงานหนักด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจสุจริตและจริงจังของคณะรัฐมนตรี ได้ก่อให้เกิดผลต่อสังคมไทย และวิถีชีวิตของประชาชนในหลายมิติ โดยมีเป้าหมายสำคัญที่สุดคือ การสร้างความเข้มแข็งให้ทุกองคาพยพของสังคมไทย เพื่ออนาคตของคนไทยและประเทศไทยที่ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา และเพื่อการวางรากฐานก้าวย่างของประเทศไทยและพลเมืองไทยในอนาคต ในระยะเวลาสองปีที่ผ่านมา ประเทศไทยเกิดความสุขสงบมั่นคง ความสมานฉันท์สามัคคีของคนในชาติ อันเป็นสิ่งที่เหือดหายไปจากสังคมเป็นเวลายาวนานนับสิบปี ความวุ่นวายการแตกแยกแบ่งฝักฝ่าย ถูกควบคุมให้อยู่ในวงจำกัดและไม่คุกคามต่อการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ จากความพยายามของรัฐบาลที่จะสร้างความปรองดองและรักษาความเป็นอันหนึ่งอันเดียวของประเทศชาติไว้ ซึ่งพี่น้องประชาชนสัมผัสได้อย่างเป็นรูปธรรม ประเทศไทย กลับมาเป็นชาติที่ได้รับการยอมรับจากประชาคมโลก ว่าเป็นประเทศที่มีเสถียรภาพ มีความมั่นคง มีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่โดดเด่น รวมทั้งเป็นหนึ่งในประเทศที่มีบทบาทนำในเวทีระดับนานาชาติ ประเทศไทยได้รับตำแหน่งประธานประเทศกลุ่ม จี เจ็ดสิบเจ็ด มีการเดินทางไปเยือนต่างประเทศของนายกรัฐมนตรีและคณะ รวมทั้งการเดินทางมาเยือนประเทศไทยของผู้นำและบุคคลสำคัญของประเทศต่างๆหลายคณะ สิ่งเหล่านี้ล้วนสะท้อนภาพความสัมพันธ์อันดีและบทบาทที่ชัดเจนของประเทศไทยในสายตาของมิตรประเทศ
ผาสุขมั่นคง
ซึ่งพี่น้องประชาชน
มั่งคั่งและยั่งยืน
สามารถภาคภูมิใจได้อย่างเต็มเปี่ยม
Thank you.
ประเทศไทยได้กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ให้ความสำคัญกับระบบสวัสดิการ และการสนับสนุนส่งเสริมประชาชนผู้ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ การสนับสนุนบ้านประชารัฐเพื่อผู้มีรายได้น้อยได้สร้างโอกาสในการมีที่อยู่อาศัยอันเป็นปัจจัยสี่ของชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนนับหมื่นครัวเรือน การให้เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ที่ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวฐานะเสี่ยงต่อความยากจน ให้มีปัจจัยเกื้อหนุนในการเลี้ยงดูเด็กเล็กให้เติบใหญ่และมีคุณภาพเป็นประชากรที่ดีมีศักยภาพของประเทศในอนาคต การกำหนดนโยบายเรียนฟรีอย่างมีคุณภาพ สิบห้า ปี เพื่อให้การศึกษาและการพัฒนาตนเองเป็นปัจจัยพื้นฐาน ที่เด็กเยาวชนทุกคนบนแผ่นดินไทยพึงได้รับอย่างเท่าเทียม การเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้พิการจาก ห้าร้อย บาทต่อเดือนเป็น แปดร้อย บาท ให้เหมาะสมแก่การครองชีพและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งสนับสนุนการอบรมเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพแก่ผู้พิการ เพื่อให้ทุกคนบนแผ่นดินไทยยืนหยัดได้ด้วยตนเองอย่างสมเกียรติ การปรับปรุงระเบียบกฎเกณฑ์ในการจ่ายค่าชดเชยแก่ผู้ประกันตนตามระบบประกันสังคม ให้ชดเชยผู้ว่างงานครอบคลุมทุกกรณีที่อาจจะเกิดขึ้นเพื่อคุ้มครองและช่วยเหลือผู้ประกันตนให้มากที่สุด การสนับสนุนให้ประชาชนสร้างหลักประกันด้านการเงินของตนเอง ด้วยการสะสมเงินผ่านกองทุนการออมแห่งชาติ ที่รัฐบาลจะสมทบให้ เพื่อประชาชนนอกระบบบำเหน็จบำนาญที่มีอยู่กว่า สามสิบ ล้านคนทั่วประเทศ มีเงินบำนาญใช้ตลอดชีวิตเมื่อเข้าสู่วัยเกษียณ การมีระบบรักษาพยาบาลที่นำเอาผลประโยชน์สูงสุดที่จะเกิดแก่สุขภาพของประชาชนเป็นตัวตั้ง จนนำไปสู่ระบบการรักษาพยาบาลฉุกเฉินให้สามารถใช้สิทธิ์ได้ทุกโรงพยาบาล การสร้างประเทศไทยให้เป็นประเทศที่มีระบบสวัสดิการอย่างเหมาะสมเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนหลายคนได้รับได้สัมผัสอย่างชัดเจนด้วยตนเอง และรัฐบาลถือเป็นหน้าที่ที่ต้องพัฒนาให้ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องต่อไป ตลอดเวลาสองปีที่ผ่านมา ประเทศไทยได้กลายเป็นประเทศที่กฎหมายคือกฎหมายอย่างแท้จริง กฎหมายถูกบังคับใช้อย่างจริงจัง ผู้มีอิทธิพล คนที่เคยอยู่เหนือกฎหมายถูกดำเนินคดีโดยไม่มีการละเว้น ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะหรือตำแหน่งหน้าที่ใด มาเฟียถูกกวาดล้าง ลดปัญหาการนำเงินบาปจากขบวนการนอกกฎหมายที่จะมาสร้างความวุ่นวายในประเทศไทย ขบวนการค้ามนุษย์สิ่งเลวร้ายจากน้ำมือมนุษย์ที่กระทำต่อกันถูกกวาดล้างอย่างถอนรากถอนโคน จากการตั้งกลไกระดับชาติและระดับจังหวัด แก้ไขและบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น จนสามารถทลายเครือข่ายการค้ามนุษย์ ผู้กระทำผิดทยอยเดินเข้ารับโทษหนักเบาตามเหตุแห่งพฤติกรรม จนทำให้ประเทศไทย ได้รับการขยับอันดับสถานการณ์การค้ามนุษย์ในประเทศดีขึ้น จาก tier สามเป็น tier สองเฝ้าระวัง จากกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา การที่ทุกคนบนแผ่นดินอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกันอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนเฝ้ารอและอยากให้เกิดขึ้นจริงบนแผ่นดินไทยมาช้านาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยาก หากขาดรัฐบาลที่เห็นปัญหาและลงมือปฏิบัติจริง การบริหารราชการของรัฐบาล ทำให้ประเทศไทยเป็นชาติหนึ่งที่ประกาศนโยบายและลงมือปฏิบัติการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันในทุกระดับอย่างจริงจัง มีการเพิ่มโทษคดีทุจริตคอร์รัปชันสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต ตั้งศาลอาญาในคดีทุจริตคอร์รัปชันขึ้นเป็นการเฉพาะ ความมุ่งมั่นและผลสำเร็จในการกำจัดพฤติกรรมทุจริตคอร์รัปชันที่เกาะกินและชอนไชรากฐานของประเทศชาติ ทำให้ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับจากองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติดีขึ้น ความตั้งใจจริงของรัฐบาล มีเป้าหมาย คนโกงรายเก่าจะหมดไป คนโกงรายใหม่ต้องไม่เกิด และไม่เปิดโอกาสให้โกงได้อีกต่อไป ในช่วงสองปี รัฐบาลได้ใช้เวลาเพื่อขจัดความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในสังคมไทย และช่วยเหลือดูแลผู้ขาดโอกาสในทุกมิติ การออกกฎหมายภาษีมรดก ให้มีการชำระภาษีในสินทรัพย์ที่ได้มา การจัดสรรที่ดินเพื่อผู้ยากไร้ได้มีโอกาสสร้างชีวิตและอนาคตของตนเอง การจัดตั้งกองทุนยุติธรรมเพื่อสนับสนุนเงินหรือค่าใช้จ่าย เมื่อผู้มีฐานะยากจนต้องเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย การติดตั้งอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ความเร็วสูงทุกหมู่บ้านเพื่อให้ประชาชนทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะอยู่ณจุดใดหรือห่างไกลเพียงใด ได้เข้าถึงแหล่งข้อมูลได้อย่างเท่าเทียม การตั้งกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง เพื่อการเข้าถึงปัจจัยในการประกอบอาชีพเพื่อลดช่องว่างแห่งความแตกต่าง และเหลื่อมล้ำ เป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะลดความขัดแย้งและสร้างคุณภาพชีวิตให้แก่ทุกคนบนแผ่นดินไทยอย่างยั่งยืน สองปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้กลายเป็นประเทศที่เสียงของคนตัวเล็กๆได้รับความใส่ใจและให้ความสำคัญ รัฐบาลมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาระดับโครงสร้างของชาติในภาพรวม ไม่น้อยไปกว่าการดูแลแก้ไขปัญหาให้แก่พี่น้องประชาชนด้วยการปรับปรุงกิจการของศูนย์ดำรงธรรม ให้เอื้อต่อการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนอย่างเบ็ดเสร็จ บูรณาการทุกหน่วยงานมาแก้ไขปัญหา รวมทั้งการตั้งศูนย์ Smart Job Center จนนำไปสู่คนมีงานงานมีคนนับหมื่นตำแหน่ง ในช่วงการบริหารราชการสองปี ประเทศไทยถือเป็นประเทศที่มีแนวทางชัดเจนและกำหนดให้การอนุรักษ์ผืนป่ากลายเป็นวาระสำคัญของชาติ รัฐบาลมีเป้าหมายในการรักษาพื้นที่ป่าให้มีสภาพสมบูรณ์ให้ได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ประเทศ หรือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านไร่ภายในสิบปี ดำเนินการทุกอย่างเป็นไปด้วยความรอบคอบ การช่วยเหลือผู้เดือดร้อนไร้ที่ทำกินให้มีที่อยู่อาศัยทำกินเป็นของตนเอง ต้องดำเนินไปบนเงื่อนไขสำคัญว่าต้องไม่บุกรุกป่า เพราะถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติส่วนรวมของคนทั้งประเทศ และการจัดตั้งแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่คูคลองลำน้ำสาธารณะทั้งระบบอย่างเข้าใจ เพื่อให้คงรักษาทรัพยากรธรรมชาติไว้ได้ควบคู่ไปกับการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชน เวลาสองปีที่ผ่านมารัฐบาลได้ใช้เวลาเพื่อสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจของประเทศให้มีความเข้มแข็งในวันนี้ และพร้อมรับสำหรับการเปลี่ยนแปลงของโลกในวันหน้า โดยการดำเนินโครงการตามแนวทางประชารัฐสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่ประชาชน การสนับสนุนผู้ประกอบการรายใหม่ในธุรกิจที่มีแนวโน้มสดใสและเป็นนวัตกรรมดำเนินการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งและการคมนาคมเพื่อลดต้นทุนและยกระดับโลจิสติกส์ของประเทศ รวมถึงการสนับสนุนเขตเศรษฐกิจพิเศษในทุกภูมิภาคเพื่อกระจายความเจริญสร้างงานสร้างเศรษฐกิจและรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชน เร่งรัดการปรับระเบียบการบริการภาครัฐ เพื่อการลงทุนและการดำเนินนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อเปลี่ยนผ่านประเทศไปสู่ความมีศักยภาพในทางการค้าและการลงทุน ซึ่งทุกนโยบายได้ส่งผลให้ประเทศไทยยังคงอันดับประเทศที่น่าลงทุนในมุมมองของนักลงทุนต่างชาติ การทำงานของรัฐบาลในช่วงสองปีที่ผ่านมา รัฐบาลเร่งรัดดำเนินการในเรื่องสำคัญทั้งที่เป็นปัญหาเก่าข้างค้าง ประเด็นปัจจุบันที่ต้องดำเนินการแก้ไข และสานต่อวิสัยทัศน์อันเป็นเป้าหมายสู่อนาคตของประเทศ รัฐบาลบริหารงานโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลางในการแก้ไขปัญหา บริหารประเทศโดยการสร้างสมดุลระหว่างเศรษฐกิจภายในประเทศและภายนอกประเทศ รวมทั้งสร้างความแข็งแกร่งของฐานเศรษฐกิจระดับท้องถิ่นและชุมชน บริหารราชการแผ่นดินเชิงบูรณาการ โดยนำกลุ่มงานที่เกี่ยวข้องในทุกกระทรวงมาทำงานร่วมกัน บริหารประเทศและเป็นรัฐบาลของประชาชนเพื่อทุกคน โดยไม่สร้างเงื่อนไขให้เกิดความขัดแย้งหรือแบ่งข้าง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เด็ดขาด รวดเร็ว เพื่อธำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเพื่อประชาชนคนไทยทุกคนบนผืนแผ่นดิน
นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง ไม้ผดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจรักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เมื่อ